นะอันนี้เป็นต้นกล้วยแต่ตอนนี้ยังไม่มีใบตองเดี๋ยวครูนกเล็กขอไปตัดใบตองก่อนนะนี่ครูนกเล็กเอาต้นกล้วยมาแล้วดูสิคะเดี๋ยวครูนกเล็กขอตัดใบตองก่อนนะ โอ้ยเอาอันไหนดีนะ โอ้ตัด
โอ๊ ย
เฮ้ย เสียงใครอะ
โอ๊ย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 
ได้ยินเสียงอะไรไหมคะเด็กๆ
โอ๊ย
โอ้อะไรอะใครมากรี๊ดมาร้องอยู่ตรงนี้
โอ๊ย โอ๊ย
โอ๊ยใครร้องอะ
โอ๊ย
โอ๊ยตายแล้ว
โอ๊ย
นี่เธอ เธอเธอเป็นใครเนี่ย ฮะ
ฉันเป็นใคร
เธอเป็นใคร
ฉันเป็น นางนพมาศ
ใช่เหรอ
ฉันคือใคร
เธอเป็นใคร
ฉันคือใคร
เอ้าเธอยังไม่รู้เลยว่าเธอคือใคร
แม่ตานีค่ะ
ฮะ
อ๋อ
แม่ตานีเหรอ
ใช่ ฉันคือแม่ตานี
ฮะแม่ตานีเมื่อกี้เธอลืมตัวคือชั่วขณะใช่ไหมว่าเธอคือใครน่ะ
ใช่
โอ้ยแล้วแล้วเธอมานี่ได้ยังไงเนี่ย
ก็ฉันน่ะอยู่ในต้นกล้วยนี้ไง
อ้าวเธออยู่ในต้นกล้วยต้นนี้หรอกเหรอ
ใช่
แล้วแล้วฉันก็ตัดใบตองฉันตัดใบของเธอเธอก็เลยร้องใช่ไหม
ใช่ฉันเจ็บนะ
เธอเจ็บมากเหรอ
ใช่
เขาเจ็บมากเลยแหละเด็กๆทำไมหน้าตามันแบบว่า ด่างๆแขนด่างๆอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยดูสิ
ก็ฉันเป็นกล้วยตานีด่างไง
ฮะกล้วยตานีด่าง
ใช่
อย่างนี้ก็แพงแล้วสิ
ใช่เอาลอตโต้มาแลกกับฉันไหมล่ะ
โอ้โหแพงเกินไปไม่ไหวหรอกกล้วยด่าง <laughs> ดูสิกล้วยด่าง <laughs> ใบตองก็ด่างนะ อุ้ยตัวเธอก็เลยด่างๆอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่แล้วเธอมาตัดฉันน่ะ
โอ้ย ขอโทษละกันแต่ว่าเพื่อการเรียนรู้ของเด็กๆประเพณีไทยนะปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งขอตัดใบตองเอาไปทำกระทงหน่อยนะแม่ตาน
อืมี เห็นเพื่อความรู้ของเด็กๆฉันก็ ให้ละกันนะจ๊ะ
โอเค เด็กๆแม่ตานียกใบตองให้แล้วยกใบกล้วยกับต้นกล้วยให้แล้วอะไร
แต่ อย่าตัดบ่อยนะ มันเปลืองทรัพยากร
โอเคได้ได้มันย่อยสลายได้นะแม่ตานี
จ้า
โอ้ยขอบใจมากนะจ๊ะแม่ตานีอ้าวทุกคนปรบมือให้แม่ตานีหน่อยสิคะ
ฉันไปแล้วนะจ๊ะทุกคน
โอ้
เตรงเตรงเตรงเตร
อ้าวลำออกไปเลย
ง
โอ้ <laughs> กลับเข้าไปสิงในต้นกล้วยแล้ว <laughs> โอ้ย แม่ตานีด่างเราได้ใบตองกันแล้วลงมือทำเลยเด็กๆนี่ ไม้จิ้มฟันกลัดเข้าไป ทางมาถึงครึ่งนึงแล้วค่ะของครูนกเล็กถึงครึ่งนึงนะใบตองหมดสงสัยต้องไปขอแม่ตานี
ได้เลยจ้า
โอเคได้ค่ะ <laughs> ถามเองตอบเองมีใบไม้วางตรงนี้เอาดอกไม้ใส่ นี่เอาดอกไม้ใส่ พร้อมนะ ลอยแล้ว วางเลย ฮ่า ลอยด้วย ไม่เอียงด้วยค่ะมันลอยมันลอยหนูจะอธิษฐานว่าอะไรคะ
ขอให้พ่อหายปวดหัวครับ
ขอให้พ่อหายปวดหัวอ๋อ ขอให้พรนั้นสมหวังลูกนะขอให้คุณพ่อสุขภาพแข็งแรงนะคะหายปวดหัวไวๆนะ
ขอให้หนูนอนหลับเร็วๆค่ะ
ขอให้หนูนอนหลับเร็วๆแสดงว่าทุกวันนี้นอนหลับไม่เร็วใช่ไหมลูก นอนดึกใช่ไหมคะ อ้าวอย่านอนดึกนะเดี๋ยวตาเป็นหมีแพนด้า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 หมีหมีแพนด้าโอ้เมษาเสร็จแล้วพอดีเลยไหนโชว์หน่อยสิคะ โอ้ สวยงามมากเลยว้าว
ครับ
สวยมากเลยค่ะเมษา อืมน่าร่วมกันกับคุณแม่นะคะสวยมากเลยอ่ะปรบมือให้กับเมษาและคุณแม่ด้วยเลยนะแล้วก็ปรบมือให้อีกครั้งหนึ่งสำหรับเด็กๆทุกคนเลยนะคะเก่งมาก
เสร็จแล้ว ครูครับเสร็จ
อ่าน่ารักมากแล้วที่สำคัญเป็นฝีมือของเราด้วยนะคะเป็นฝีมือที่เราตั้งใจทำนะคะครูภูมิใจกับเด็กๆทุกคนเลยนะคะวันนี้ทำงานได้สำเร็จนะลูกนะเยี่ยมมากเลยค่ะคืนนี้ก็ขอให้เด็กๆนะคะไปลอยกระทงอย่างมีความสุขและอย่าลืมดูแลตัวเองให้ปลอดภัยด้วยนะคะติดหน้ากากอนามัยไปด้วยนะลูกนะพกเจลแอลกอฮอล์ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมรักษาระยะห่างด้วยนะลูกนะอ่า ลอยกระทงวิถีไทยตามสไตล์ New Normal ในปีนี้นะคะขอให้เด็กๆทุกคนปลอดภัยและมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะวันนี้ครูนกเล็กลาไปแล้วนะ
นักเรียนทั้งหมด ความเคารพคุณ คุณนกเล็ก
ค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายเด็กๆ
ครับ